สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีครอบครัวเศรษฐี ชื่อทารกะ มีอาชีพหาปลา ทารกะมีภรรยาสองคน ชื่อขนิษฐาและขนิษฐี ขนิษฐามีลูกสาวชื่อเอื้อย ส่วนขนิษฐีมีลูกสาวชื่ออ้าย อ้ายและเอื้อยเป็นลูกสาวคนละแม่ แต่ทั้งสองกลับมีหน้าตาคล้ายคลึงกัน วันหนึ่ง ทารกะพาขนิษฐาออกไปหาปลาตั้งแต่เช้า ทารกะทอดแหหลายครั้งก็ไม่มีปลาติดขึ้นมาสักตัว จนกระทั่งทอดแหได้ปลาบู่มาหนึ่งตัว ขนิษฐาสงสารปลาบู่จึงอ้อนวอนขอชีวิตปลาบู่เพื่อจำนำไปให้เอื้อยเลี้ยง
พี่ทีปล่อยมันไปได้ไหม
โอ๊ยจะสงสารทำไม ไม่มีอะไรกินอยู่แล้ว
ทำให้ทารกะเกิดความโมโหจึงใช้ไม้พายตีที่ขาจนตกน้ำและจมน้ำตาย
คณิธาคณิธา
ในตอนเย็น เอื้อยเข้าไปหาพ่อถามหาแม่
พ่อ แม่ไปไหนอะ
แม่หนีไปแล้วลูก
โกหก หนูรู้แล้วว่าพ่อทำอะไรแม่
แต่เอื้อยไม่เชื่อคำพูดของพ่อเลยวิ่งร้องไห้ออกไปตามหาแม่ แต่ก็ไม่รู้จะไปตามหาแม่ได้จากที่ไหน ปกติ เอื้อยมักจะนำรำข้าวมาโปรยให้พวกปลาที่ท่าน้ำ จนกระทั่งวันหนึ่ง เอื้อยได้ยินเสียงคนเรียกตนเอง จนเหลียวหาเสียงจนได้พบกับแม่ปลาบู่ทอง
<laughs> แม่เองลูก แม่หิวข้าว
แม่คะ
คะ
แม่จริงเหรอ
แม่เองค่ะลูก
ใครฆ่าแม่คะ
บักพ่อมึงอ่ะ
ฆ่าแม่ทำไมคะ
ไม่รู้ แต่ลูกเอาข้าวมาให้แม่กินหน่อยแม่หิวอ่ะ
เย้
ลูกอย่าให้
แม่
ลูกอย่าให้ ลูกอย่าให้ <laughs> ลูกอย่าให้ ไปลุกขึ้นไปเอาข้าวมาให้แม่กินหน่อยไป เร็วๆเดี๋ยวแม่รอตรงนี้นะลูก เรียกแม่นะลูก บ๊ายบาย
ทั้งสองจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กันฟัง ทุกๆวัน เอื้อยจะเรียกแม่ให้ขึ้นมากินข้าว ทั้งสองคุยกันตามประสาแม่ลูก วันหนึ่ง อ้ายแอบตามเอื้อยไปที่ท่าน้ำจนรู้ความจริงทั้งหมดคิดวางแผนกำจัดปลาบู่ทอง โดยให้อ้ายปลอมตัวเป็นเอื้อยไปที่ท่าน้ำเพื่อหลอกให้ปลาบู่ออกมา
หนูเอาข้าวมาให้
ปลาบู่ทองได้ยินเสียงเรียกจึงโผล่ออกมา อ้ายจึงรีบจับปลาบู่ทองให้แม่ของนางทันที ทารกะเรียกเอื้อยให้มากินข้าวด้วยกัน
โอ๊ยกินข้าวกับเอิญกินข้าวกับหยัง
ปลาบู่ทอง
วันต่อมา เอื้อยเอาเกล็ดปลาไปฝังที่สวนหลังบ้าน ขนิษฐาตายไปก็กลับไปเป็นนางฟ้าเช่นเดิม ขนิษฐาขอร้องให้เทวดาช่วยเหลือเธออีกครั้ง เทวดาเกิดความสงสารจึงช่วยเสกให้ลงไปเกิดเป็นต้นมะเขือเปราะ ขนิษฐาซึ่งอาศัยที่ต้นมะเขือเห็นเอื้อยมาหา แม่บอกเอื้อยว่าแม่อยู่ที่ต้นมะเขือ เอื้อยดีใจจึงก้มกราบต้นมะเขือด้วยความรัก
แม่ แม่ออกมาจากต้นมะเขือแม่ แม่ งือ งือ งือแม่งือ
เห็นเอื้อยชอบเดินไปที่สวนหลังบ้าน เอื้อยเรียกต้นมะเขือว่าแม่อีกแล้ว จึงไปเล่าให้ผู้เป็นแม่ฟัง
แม่ นางเอื้อยมันคุยกับต้นมะเขือ มันเรียกต้นมะเขือว่าแม่ด้วย จริงเหรอลูก พาแม่ไปดูหน่อย
และช่วยกันหักกิ่งก้านต้นมะเขือทิ้ง เอื้อยเดินมาเห็นแม่ที่เป็นต้นมะเขือ
อุ๊ย บ้านอะไรอ่ะ แม่ แม่ ไม่น่าเลยแม่
ด้วยความเศร้าเสียใจ เมื่อเห็นต้นมะเขือถูกทำลาย
เอื้อยลูก
เสียงแม่นี่
แม่เป็นต้นบักพริก บักพริก แม่เป็นต้นบักพริก เอ้ยนี่อ้วน มดกัดหนู น้องสาวทำอะไรจ๊ะ
มา อ้ายมาจากไหน
อ้ายมาจากดูไบ
เป็นผัวฉันไหมนะนะ มางือบ๊ายบายนะคะแม่หนูมีผัวแล้วค่ะ
ปลาบูแดงค่ะ แม่ฉันเป็นปลาบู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 
โอ๊ย เงี้ย พี่ชายจากไหนอะเงี้ย จากไหนคะ
ข้ามาจากดูไบ
ดูไบ
รออะไรให้กูพูดเลยขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์
ปลาบูแดงค่ะ แม่ฉันเป็นปลาบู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 ปลาบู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 ปลาบูเป็นปลาบูไม่ได้เป็นปลาบึกไม่ต้องจำคิดลึกก็มันเป็นปลาบู บูบูบู